วันนี้น้าเล็กพามาดูดอกไม้สวยๆนะที่ชื่อว่าลีลาวดีอีกหนึ่งสีนะถือว่าสวยงามฮะ นี่คือ ดอกที่มีสีชมพูนะแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีขาว มี หลายสีสลับกันนะสวยงามฮะสวยงามดูฮะ นี่แหละลีลาวดีหรือว่าลั่นทมนะ ทางประเทศลาวก็จะเรียกว่า ดอกจำปา สวยๆหอมๆแบบนี้ มาดูกันใกล้ๆนะ สวยๆอย่างนี้ สีของเขามี เห็นหลากหลายสีเลยใน เป็นทั้งสีชมพูนะชมพูอ่อน ออกสีเหลืองๆนะ ออกสีขาวๆสวยงามฮะ